สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนป้าพิมสวยสู้มะเร็งนะคะจำได้ไหมเดี๋ยวถอดหน้ากากก่อนเนาะจะได้จำได้ วันนี้ป้าพิมมาฟินที่เซ็นทรัลเวิลด์เนื่องในโอกาสอะไรหรอมาเดินแบบ เป็นไงล่ะไม่ธรรมดาเป็นนางแบบนะจ๊ะ วันงานของสมาคมมะเร็งเต้านมแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้รับเกียรติได้เชิญมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งพลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทุกๆคนนะคะ ด้วยการเดินแบบโชว์ความงามของผู้หญิงที่หลังจากรับการรักษาแล้วหรืออยู่ในช่วงการรักษาเราก็สวยได้เห็นไหมสมกับชื่อเพจของเราเลยเนาะสวยสู้มะเร็ง ตอนนี้สภาพหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยมาซ้อมก่อน เดี๋ยวคอยดูนะว่าตอนซ้อมกับตอนเดินจริงจะเป็นยังไง ส่งกำลังใจให้ป้าพิมพ์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน
ขอสัมภาษณ์อย่าหลุดนะฮะถ้ายืนเราอยู่บนเวทีแล้ว พอสัมภาษณ์ปุ๊บอย่างนี้ไม่ได้
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ลายตลับมากเลยค่ะ นี่ก็จะขอใช้ Laura Mercier ออกโทนชมพูนะคะ วันนี้งานเขา พูดไปทำไมคะ พูดไปก็ทาไม่ได้ก็มีอะไรก็ปัดบาดลงไป ฉันว่าฉันสวยอะ ข้างบนลงบางๆ ลงสีอ่อนๆ ทองๆ สีออกโทนชมพูป้าพิมก็วันนี้จะเลือกใช้ของเอสเต้หลายโทนสี ออกแนวชมพู ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แล้วของงามเราก็ปาดไปค่ะ ชอบอะไรก็ปาดเข้าไปค่ะ เราก็ไล่นิดนึงนะคะเอาเมื่อกี้ จิ้มสีไหนวะเนี่ย เท่ากันไหมอ่ะ สวยยังคะ เราต้องไล่หัวตาให้มันเป็นประกายวิบวับนิดนึงนะคะ สีประกายวิบวับนะคะ อันนี้ของเอสเต้เหมือนกัน อุ้ยแอบสกปรก คิ้วอันนี้ดีนะ ของน้องฉัตรเราไม่แพงด้วย เขียนง่าย เดี๋ยวดูนะ ปืดปืด แนวคิ้วเราเนี่ยปืด เป็นไงคะ เท่ากันไหมคะ
เหมือนจะใหญ่กว่าข้างนึง
ตายแล้วพอข้างหนึ่งใหญ่เราก็ต้องทำให้ใหญ่อีกข้างหนึ่งใหญ่เท่ากันนะคะ แล้วในที่สุดเราก็จะได้คอนโด7ชั้น ใหญ่เท่ากันยังคะ
ถูถูหัวคิ้วให้มันอ่อนลงหน่อยค่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่ ใช้มือถูออก
ใช้นิ้วเหรอคะ โอเค ดีไหมคะ
อีกข้างหนึ่งนะคะ
ให้มันเท่ากันนะคะ โอเค พิมก็มีที่ทำคิ้วฟุ้ง ของ Benefit ดูค่ะ คิ้วฟุ้งเหมือนชมพู่อารยานะคะ ดีไหมคะทีมงานสวยยัง
เลิศมากเลยค่ะ
ดีมาก ชีวิตเนาะ อันนี้ดีมาก ที่กรีดตาของเคส
อืม
เหมือนไหมล่ะ บอกแล้วไม่ธรรมดา เสร็จแล้ว พร้อมขึ้นเวที เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยแต่งปากนะจ๊ะ
ลืมปัดขนตาหรือเปล่า
มัสคาร่า พันเท มัสคาร่าจะใหญ่เท่าบ้านแล้ว พอ แรงไปไหมคะ แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง สวยไหมคะ วันนี้เดินแบบในคอนเซปต์ที่ว่าสวยในแบบของเรานะคะ ถึงจะเป็นมะเร็งเต้านมหรือถึงจะป่วยเราก็สวยได้นะคะ เพียงแค่เราใจสู้เราก็มั่นใจนะ เดี๋ยวคอยดูป้าพิมบนเวทีด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย
ที่นั่งอยู่ในงานนะตรงนี้แสดงว่าเป็นผู้ที่ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของหน้าอกหน้าใจ
ลุ้นมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ผ่านช่วงเวลาเข้าห้องผ่าตัดผ่านอะไรหลายๆอย่าง
ตื่นเต้นน่ะจะขึ้นเวทีแล้วแล้วก็เจอกับ ศิลปินในดวงใจ เดี๋ยวจะต้องตามจิกให้พี่ตู่ภพพรนั้น เอ๊ะ ภพธร <laughs> มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในเพจนะคะ เดี๋ยวป้าพิมพ์จะต้องตาม จิกพี่ตู่มาให้กำลังใจพวกเราให้ได้รอแป๊บนะ
อยากเกินจะอธิบายด้วยถ้อยคำ ให้เธอฟังให้เธอเข้าใจว่าที่เธอคิดที่เธอกังวลอยู่ทุกวัน อยากขอให้มั่นใจ You're the only girl in my eyes ช่วยและเธอดีเราไม่ต้องเสริมอะไรกันเซ็กซี่อยากเป็นตัวเองนั้นเธอคนนี้เธอดีแล้วเธอไม่ต้องมองต้องมา มีส่งจูบให้ผมด้วยนะครับผม The only girl in my eyes อยากให้รู้ไว้คนดี
ขอบคุณมากๆนะครับ ส่งเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทุกผู้หญิงทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้ด้วยนะครับ
อยากขอให้มั่นใจ You're the only girl in my eyes อยากให้รู้ไว้คนดี
ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะ พี่ตู่ภพธรพี่ธัญญาพิเรศนะคะ แล้วก็ น้องอายด้วยเมื่อสักครู่คราวนี้ เซตนี้เป็นเซตสาวแซ่บของเราแล้วคราวนี้อยากจะให้แนะนำตัวคนละนิดๆหน่อยๆว่าใครชื่ออะไรมาจากที่ไหนซึ่งคุณออยเนี่ยอยากทราบมาว่าเป็นผู้ก่อตั้งArt for Cancer ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณออยตรงนี้ด้านหน้าสักเล็กน้อยก่อนที่จะสัมภาษณ์ สาวงามด้านหลังนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรียนเชิญคุณออย
จริงๆผลงานชิ้นนี้ มันเป็นข้อความที่ออยอยากส่งต่อถึง ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทุกคนนะคะ และผู้หญิงทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ พิมพิการระวังกุลนะคะ ปัจจุบันก็เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ เสร็จสิ้นการรักษามาแล้ว 1 ปีนะคะ ปัจจุบันนี้เปิดเพจสวยสู้มะเร็ง ซึ่งเป็นเพจที่อยากให้กำลังใจ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในการรักษา แบ่งปันเคล็ดลับดีๆ เพื่ออยากให้ผู้หญิงทุกคนน่ะกระตุ้นว่าเราใช้ความสวยของเราอะค่ะ ถึงแม้จะมีอยู่น้อยนิดเนี่ยก็ไฟท์กับมะเร็งไปเรื่อยๆนะคะ อย่าได้สูญเสียความมั่นใจในความงามของเราค่ะ
ขอบคุณมากค่ะร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะคะ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันทั้งหมดเลยนะคะ ทุกท่านเลยเรียนเชิญเลยค่ะคุณออยเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญพี่ๆนะคะ โอ้โห แซ่บมากๆเลย
Love is อยากให้เธอมองเห็นตัวเธอเองผ่านสายให้รู้และเข้าใจ
And it's like I found my diamond in the biggest crowd. Want you to know, so I.
หน่อยจะฝึกเป็นนักข่าวออกกองแล้วดีไหม อาชีพเสริมใหม่ ตามล่าหาซิเลบดาราดังมาให้แก่เพื่อนๆเพจสวยสู้มะเร็ง ดูให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ดูป้าพิมพ์คนเดียวอาจจะเบื่อ
สวยและทั้งดูดีโดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็กซี่แค่เธอเป็นตัว
จะคุณธัญญาได้เลยฝากเพื่อนในเพจนิดนึง
ได้เลยค่ะ ก็ให้พูดเลยใช่ไหม
พูดเลยค่ะ
ให้กำลังใจกับคนที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ อยากให้สู้ๆอย่าท้อนะคะ อย่างคุณพี่เป็น
เต้านมเหมือนกันค่ะ
ทราบตอนระยะที่เท่าไหร่อะคะ
ทราบก่อนเพราะตรวจสุขภาพประจำปี
เนี่ยสำคัญมากเลยกับการตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรก็ตามที่มันแปลกไปอะค่ะ รีบหาหมอเลยนะคะ ต่อให้ไม่แปลกก็ต้องหาหมอตรวจทุกปีนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ
ขอบคุณคุณธัญญานะคะ ดูซิป้าพิมพ์อยู่กับใครป้าพิมพ์อยู่กับ พิมพ์ มาก หรือพวกเราพูดให้กำลังใจกับเพื่อนๆในเพจสวยสู้มะเร็ง
ครับ ครับสวัสดีพี่พิมพ์ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็อยากให้ชาวสวยสู้มะเร็งทุกคนมีกำลังใจเยอะๆผมว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดความมั่นใจ ว่าตัวเองยังไงก็ perfect อย่างที่ตัวเองเป็นนี้สำคัญที่สุดครับยังไงก็สู้ๆทุกคนนะครับ
ตอนนี้นะคะป้าพิมพ์ก็อยู่กับน้องอายกมลเน่นะคะ เป็นดาราสาวสวยป้าพิมพ์ก็อยากเชิญชวนให้น้องอายพูดเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในเพจสวยสู้มะเร็งหน่อยค่ะ
ค่ะก็อายกับโมเน่นะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานโรคมะเร็งเต้านมกับป้าพิมพ์ แต่จะบอกเลยว่าสิ่งที่อายได้อะคือกำลังใจจากป้าพิมพ์และทุกๆคนที่เป็น survivor ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่เราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันยากของชีวิตขนาดเนี้ยแต่นะวันนี้ที่อายมาเจออะอายเห็นรอยยิ้มอายเห็นแววตาหลาย ๆ คนที่แบบว่า oh my god เนี่ยคือสิ่งที่แบบว่าเป็นพลังใจให้กับคนอายยังไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ป่วย แต่แค่แบบเอ้ยมีภาวะที่เหมือนแบบเคยตรวจเจอ เราก็ยังรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ เรายังต้องลุ้นเลยอะ่ะ แต่เรามาเจอคนที่เขาแบบเป็น survivor อะค่ะ เนี่ยมันแบบอะไรที่ก้าวข้ามผ่านได้แล้วอะ่ะ หนูว่าทุกคนมองไปที่ตาของป้าพิมพ์เราจะรู้เลยว่าเนี่ยแหละคือกำลังใจที่ดี แล้ววันนี้ไอก็จะแบบแอบจำรอยยิ้มแล้วก็แววตาแบบนี้ไว้รวมถึงแบบทุกๆคนที่มาในงานนี้ด้วยคือทุกคนแบบว่าแบบ
ขอบคุณมากนะคะน้องอายก่อน
สวยและทั้งดูดี โดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็กซี่แค่เธอเป็นตัวเองเท่านั้นแค่เป็นเธอคนนี้มันดีแล้ว
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจฟินๆไปแล้วนะคะ คือมาเป็นนางแบบรับเชิญ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเกิดมาก็สามารถเป็นนางแบบกับเขาได้เหมือนกันหลังจากที่มะเร็งมาเยือนนะคะ วันนี้ป้าพิมพ์ก็ขอจบภารกิจฟินๆเป็นนางแบบ กิตติมศักดิ์รับเชิญอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่งานมะเร็งเต้านมรู้ไวรักษาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรักนะจุ๊บๆ